สิ่งที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับการต่อสู้ที่น่าประหลาดใจนี้ อเลสซิโอ มาลาเทสตา นักมวยชาวอิตาลีถูกกล่าวโทษว่าแพ้คะแนนในศึก ONE ลุมพินี 126 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแม้จะเป็นฝ่ายแพ้แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังการต่อสู้นั้นทำให้หลายคนตื่นเต้นและสงสัยอย่างมาก เกมการชกนี้เป็นไปอย่างดุเดือดนักมวยวัย 23 ปีได้รับคะแนนเสียง 1-2 จากผู้ชม ซึ่งเป็นผลจากคำตัดสินของผู้พิจารณาคะแนนทำให้แฟนมวยหลายคนโต้เถียงว่าการตัดสินนั้นมีความถูกต้องหรือไม่แต่ทั้งนั้นยังไม่ใช่สิ่งที่น่าสนใจที่สุด หลังจบการต่อสู้มาลาเทสตาได้เปิดเผยเรื่องที่หลายคนไม่คาดคิดว่าเขาเจ็บตัวอย่างรุนแรงตั้งแต่ยกแรกหัวเข่าซ้ายของเขานั้นกระดูกหักและเขาตัดสินใจไม่บอกทีมงานหรือคู่ต่อสู้แม้จะเจ็บปวดจนต้องออกหมัดตามปกติเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้รู้ว่าเขามีอาการบาดเจ็บ ผมไม่ได้โจมตีเขา 2-3 ครั้งแล้วเข้ากอดคู่ต่อสู้ แต่ผมพยายามใช้ทุกทางในการต่อสู้ไม่ว่ามือจะหักหรือไม่ก็ตามทุกคนมีสไตล์ของตัวเองเขาเผยว่าซึ่งคำพูดเหล่านี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าผู้พิจารณาคะแนนมีความถูกต้องหรือไม่ หลังจากการต่อสู้นักมวยรายนี้ได้เดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บที่มือซ้ายโดยต้องเข้าเฝือกก่อนที่จะต้องพักฟื้นก่อนวางแผนกลับมาสังเวียนอีกครั้งแต่เรื่องนี้จะสร้างความบันเทิงและความสนใจต่อไปอย่างไรคุณคิดว่าผู้พิจารณาคะแนนมีความถูกต้องหรือไม่แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในความคิดเห็นด้านล่างเลย